<laughs> มาหลับใหม่ดีกว่า <laughs> อยากได้ตุ๊กตาจังเลย <laughs> แม่ไม่ยอมซื้อให้ <laughs> ได้แต่ตุ๊กตาตัวนี้ เศร้าใจจังเลย <laughs> เมื่อไหร่จะได้ตุ๊กตาสักทีนะ <laughs> ฮ่า เหนื่อยจัง พักผ่อนที่บ้านนี้ดีกว่า <laughs> เอ๊ะ เสียงกลนใครกันนะ ดังชะมัดเลยอะ แต่ฉันเสียใจจัง อยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ <laughs> แต่ละคน นอนหลับกันน้ำมูกไหลยืดเลยแฮะ ส่วนฉันน่ะ นอนหลับ แบบ สบาย <laughs> ร้อน เก้าอี้นี้นั่งสบายจังเลยอ่ะ อุ๊ย เจ็บแขน เจ็บขาจังเลย <laughs> ขำจังเลยอ่ะ แต่ละคน นอนมีน้ำมูกไหลด้วย <laughs> เอ๊ะ เสียงอะไรไฟไฟเปิดปิดเปิดไป เอ้ย เปิดปิดเปิดปิด เอ๊ะ สวิตช์ไฟพังหรือเปล่าน่ะ เจ้ย นั่นใครกันน่ะ นางอยู่เก้าอี้เรียนฉันด้วยอ่ะ ใครกันเนาะ <laughs> ไม่ได้แล้วนั่นผีหรือเปล่านะ ฉันต้องหลับตาหลับตานอนสิ โอ้ยหวังว่าเขาไม่ได้ยินนะ มองไม่เห็นด้วยแหละ <laughs> เอ๊ะ เหมือนมีใครมองเลยอ่ะ อุ้ย ฝนตกด้วยแฮะ เสียงดังเชียว น่ารำคาญสุดๆเลยอ่ะ พรุ่งนี้เช้าฝนยังตกอยู่ไหมนะ ถ้าฝนตกอีกแล้วก็ คลิปฉันนะจะมีแต่เสียงฝน ไม่มีเสียงฉันพูดเลยอะสิ ไม่มีเสียงทีกาด้วย ไม่ได้ละอย่าพูด มัน มัน มันต้องเงียบแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ฉันว่าฉันลองลืมตาอีกครั้ง ใครก็ได้ช่วยฉันที มีใครนั่งอยู่ตรงหัวเตียงฉันไม่รู้ หลับตาไว้เหรอ พรุ่งนี้เช้าเอาละกัน เมื่อกี้เหมือนมีคนมองฉันด้วยล่ะ หรือว่าเขาอยากเล่นกับฉันกันนะ <laughs> ฉันอยากมีเพื่อนเล่นจัง ฮ่า เจ็บแขนเจ็บขาสุดๆเลยนะ น้องกระต่ายน้อย <laughs> นั่นมันอะไรกันน่ะ ฉันเห็นใครไม่รู้อะ โอ้ยกลัวชะมัดเลยอะ บ้านเราเนาะก็มาอยู่แค่สี่คนนี้ ก็คือพ่อแม่และทีการวมถึงเราด้วยล่ะ แล้วคนเมื่อกี้น่ะคือใครกันนะ เมื่อกี้พ่อแม่กับทีกาก็ยังนอนอยู่บนเตียง หูยรีบผมมาขงเร็ว เฮ้ยกลัว กอดตุ๊กตาของฉันก่อนเถอะ เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลย ทำไงดีล่ะ ฉี่จะลาดแล้ว ไม่ได้สิเราโตแล้วนี่นา เอ๊ะ หรือว่านี่คือฝันกันนะ คงไม่ใช่หรอก เอาแล้วสิกลัว กลัวกลัวกลัว กลัวฝันซ้อนฝันสุดๆเลยล่ะ โอ้โห แม่กลจะดังเชียว โอ้โห พ่อกระโดดอีกต่างหากเหม็นจะมัดเลย ที่สำคัญน้ำมูกฉันก็ไหลอีกด้วย เอ๊ะ เมื่อกี้นะ เหมือนฉันได้ยินเสียงฟ้าร้องอีกต่างหากเรา เมื่อกี้ฟ้าร้องด้วย ดังคึมคึมเลย เอาซะฉันนอนไม่หลับเลยล่ะ ตื่นไปเข้าห้องน้ำได้ไหม แต่ไม่อยากลืมตาเลยอะ เดี๋ยวเจอผู้หญิงคนเมื่อกี้ ถ้าพรุ่งนี้เช้าเมื่อไหร่นะ ฉันจะรีบบอกพ่อแม่และพี่นิชาเลยล่ะ ลองลืมตาอีกตราเลยล่ะ ลืมลืมลองลองลองลืมตาอีกสักครั้งดูล่ะ จะได้ดูหน้าชัดๆ ว้า อ้าว มีคนทำหน้าเหวอด้วยล่ะ เป็นอะไรหรอ <laughs> ว้า ว้า ตกใจฟ้าร้องตกใจผีด้วยล่ะทำไงดีล่ะไม่นะ โอ้ยเสียงดังอะไรกันเนี่ย ฮะอะไรเหรอคะ นี่ลูกจะเสียงดังไปไหน คนจะหลับจะนอนมาเสียงดังอีก ใช่แล้ว ตกใจอะไรอีกล่ะเนี่ยพี่นิชาชีก้าน่ะจะหลับ นี่เพิ่งหกโมงกว่าเองพี่เดี๋ยวค่อยตื่นสักเที่ยงกว่าก็ได้ ใช่แล้วลูกวันนี้ไม่มีงานเลยต้องทำอยู่บ้านสบายๆนอนหลับไปถึง สิบเอ็ดโมงสิบโมงก็ได้ ลูกจะรีบปลุกทำไมวะอ้าอ้าอ้าอะไรคนจะหลับจะนอนก็ตกใจว้าย เอ้ย โอ้ย นี่ลูกกลัวอะไรแค่เสียงฟ้าเรากึ่งขังกึ่งขังเอง บ้าหนูไม่ได้กลัว เอ๊ะแล้วเมื่อกี้ ผีคงเมื่อกี้ล่ะ มาผีเผลออะไรลูก เอ๊ะพี่ พี่ฝันเหมือนหนูเปล่า ฝันอะไรล่ะฝันเออจริงด้วยแหละ พี่ฝันเหมือนหนูหรือเปล่าอ่ะ พี่พี่ฝันเหรอเมื่อกี้เหมือนไม่ใช่ฝันเลยนะแต่มันคือฝันน่ะ เอาอะไรของลูกเนี่ยมันจะฝันหรือไม่ใช่ฝันกันแน่พ่อฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ มันคือฝันนะคะแต่มันไม่เหมือนฝันน่ะตกลงมันจะฝันหรือไม่ฝัน คือฝันแต่หนูมัน มันก็คือฝันนะคะ ก็คือมันก็คือฝันใช่แล้วค่ะ จบอืมใช่แล้วค่ะ มันคือฝันแต่มันไม่เหมือนฝันหนูเลยอะ เหรอลูกลูกฝันว่าอะไรอะฝังฝังอะไรคะแม่ฝัน โอ้แม่พูดไม่ชัด หนูวันนี้หนูฝันว่า หนูเจอ จะไป โอ้ยพูดมาดีๆไม่ต้องมาสั่นปากเออเออขอให้ฟ้าหยุดฟ้าร้องก่อนได้ไหม เออเออคือหนูฝันว่าหนูหนูหนูจะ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 เจอผีค่ะ เอ๊ะพี่ฝันเหมือนเมื่อวานที่หนูฝันหรือเปล่าพี่ เมื่อวานนู้นเหรอใช่ค่ะ ที่พี่ฝันว่าเห็นผีน่ะ ใช่แล้ว หลับมั้ง โอ้ยฝนตกหนักแล้วพี่นอนไม่หลับแล้วล่ะไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนดีกว่าพ่อแม่ไปอาบน้ำแปรงฟันแล้ว โอ้ยฟ้าร้องคึงครั้งนี่ เอาซะนอนไม่หลับเลยทีนี้ แถมที่สำคัญเมื่อคืนยังฝันร้ายต่างหากเรา เฮ้ย ไปดีกว่า ฟ้าร้องดังมากเลย คุณผู้ชมบ้านทุกคนฝนตกหนักกันไหมอะถ้าฝนตกหนัก ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะโอ้ยฟ้าร้องดังครึ่งข้างเลย น่ากลัวชะมัดเลย ว้าอุ้ยยัง ว้าว ที่นี่มันป่า ป่าเลยค่ะ <laughs> ฉันไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเท่าไหร่อะเอ๊ะ ที่นี่มันป่าที่ไหนกันนะ สวยจังเลยอะ <sighs> อยากเห็นที่นี่ไปตลอดเวลาเลยอะ ว้าย <laughs> ช่างมันเถอะแค่ฝนตก งั้นก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> อ้าวแล้วก็อยากให้นิชาทำคลิปเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ